สวัสดีฮะ วันนี้อยู่ในช่องกังฟู KFU นะฮะ อันนี้จะมาแข่งฮะ ผมกับบักออโต้นะฮะ อะ กดไอ้ตรงนี้ก่อน
กด
วันนี้จะมาเราสองคนนะฮะบ้าคุณออโต้ออกมานี่ชื่อว่าคุณออโต้
เย้ก็นี่ครับก้าวออกมาครับบอยแบนด์ประจำซอย
ทำทรงอ่ะทำทรงเหมือนหล่อเท่
ให้เข้าไปใกล้กันแล้วครับ
อะ ทำทรงเหมือนหล่อเท่นั่นนะครับทำทรงเหมือนหล่อเท่อะทำทรงอ่ะ
เด็กเกรียนนะเด็กเกรียน
นี่ครับเด็กเกียร์ประจำซอยนี่
เออเล่นเด็กเกรียนอะ
อย่างที่
มาถ่ายคลิปดิ
ไม่ ไม่เด็กเกรียนอ่ะ คือดิวมากกว่า
แต่มันไม่อยู่ซอยเรา
ใช่
เออใช่
เอ๊ะมีโทรศัพท์คนละเครื่องเลยนะเนี่ยเก้า
มา มาถ่ายกันมาถ่ายคลิปกัน
เก้าโทรศัพท์ใครอ่ะ
ถ่ายงานกันมาถ่ายงานนะ
เก้าโทรศัพท์ใครอ่ะฮะ
มาเร็ว
โอ้มา ผมจะไปเริ่มตั้งก่อนนะ stop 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 หนึ่งสองอืมกระเป๋าที่โกงซึ้งนี่
อืม
แล้วแล้วแล้วไรเฟิลมีช่องตัวเองปะล่ะ
จะไปเอาบทไหนดี
ลูกมอน
อืม
ทำไมไม่ตั้งช่องตัวเองล่ะเป็นยูทูบเบอร์
อะไรจะตก เริ่ม กัน
นะแล้วก็ทำติ๊กทำ TikTok ได้ป่ะ
โอ๊ยตกกันไหน
เคย เคยทำอยู่ครับ
เดี๋ยวเราทำ TikTok ไลฟ์ TikTok เล่นดีกว่า คนดูแล้วจะได้เงินนะ
ไอคนเมื่อกี้ไอคนที่พูดอยู่นะครับ คือตาผมเองฮะ
โอ้
ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ
เออ
ชื่อว่าชื่อช่องว่าแก๊งเมื่อรู้ใจนะฮะ
นี่นี่นี่สุดยอด นี่นี่สุดยอดเลยหลานเรา
ไป มาเริ่มกัน
ยังไม่เริ่มเลย อยู่ทีมใครกันแน่เนี่ยใคร
ชื่อแก๊งว่าเล่นตากล้อง ชื่อแก๊งชื่ออะไรขอช่วงจะลบก็แก๊งเพื่อรู้ใจ
เออนะกังฟู
อะไปไปอยู่กันสองคน
โอ้ไอเตี้ย
หนึ่งสอง
นี่ครับ จังหวะนี้กังฟู
เอาโต้เป็นโก
กำลังสับหลอกเลี้ยงมา ยิงโอ้โหเรียบร้อยเข้าไปแล้วนะครับ
กากจริง
นี่ครับนี
มาโต้มาแย่งดีกว่า
่ เอ นี่ครับ ดูสีหน้าคนแพ้หันมาหน่อยครับพี่ หันมาหน่อยครับพี่ก้าว
เฮ้ย
มาครับ
ดูดิ
ตอนนี้บอลมาแล้ว
อะเก้าเขี่ยเก้าเขี่ย
เมื่อวานอ่ะก้าวรู้เลยว่า พี่หมอนอ่ะโคตรเก่ง
อืมอะเก้าเขี่ย
ขนาดคนเดียวหมอนพี่หมอนยังไม่ไหวเลย
เก้าคี เก้าเขี่ย
เอ๊ะ โต
โอ้เรียบร้อยสองศูนย์ใส่ก้อยไป
ฝาก
นี่ครับดูดูเอ๊ฮะโอเคครับ
ทำไมเมื่อวานไม่เล่นไม่ได้เล่น Free Fire อาบน้ำแล้วแหละ แต่ยาไม่ออก
So.
เอามาดีๆ เฮ้ย
มีการ
อย่าเตะไกลดิ
มีการสับขาด้วยมีการสับขาโอ้โหเนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์
เรียบร้อยครับไม่เข้านะครับ
จับจับ
เนย์มาร์
โยนโยน
นี่โยนมาโอ้
รับรับรอ
โห
กันถอใจ
นี่ก้าวเลี้ยงมาเลี้ยงมา ยิงด้วยสายโอเข้าเรียบร้อยนะครับในทำท่ากับสู้ นี่ครับยังโหดนะครับหันหน้ามาเลยครับ
ไม่โหดครับ โกกาครับ โกโคตรกากเลยครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็ไปกินน้ำแน่เลยอะ
เฮ้ย
พี่ฟูอะเมื่อวานอะโดน
สวัสดีครับฟู
ก็รู้นะพี่ฟูโดนใครด่า
ตอนนี้กำลังรอคุณออโต้แสนจะ
อาเซนโอ
ขี้แตกครับอ้าวจะมาเตะบอลเขาเอาขนมมากินจะจำ
เอามาขอเคลียร์ขอเคลียร์
เคลียร์อ้าวพี่ที่ได้พี่
เคลียร์ ไม่ไม่ขอเคลียร์ดิ
พี่ได้พี่แม่เขาเตะเข้าโกลพี่ก็ได้เคลียร์ดิ
นี่ครับ
หนึ่งสอง
โอ้โหกันจับ
อันนี้เคลียร์มาสับมา เข้ามาเรียบร้อยน้องกังฟูอ่า
เย้
เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วครับสองต่อสอง
กาก
เอ้ยยังไม่อยาก
ตอนนี้สองสองนะครับ
กาก
เอ้ย
โอ้ยอย่ามัวแต่กินดิ
เคลียร์เลยเริ่ม
เพื่อ
โอ้เข้าปะ
เข้า
เข้า
สามต่อสองเรียบร้อย ถ่ายรูปนะครับหันหน้ามา เฮ้ย จะถ่ายรูปนะ เอาทำเท่เท่ๆทำเท่เท่ๆอ่าไปหนึ่งเอาอีก
เราได้เคลียร์
อะไรวะ
ถ้าเขาเตะ ถ้าเขา
อ่าที่
โกอะไร ก็ได้เอา
ตรงนี้ก็จะเขียนนะครับ
เขี่ยใกล้เขี่ยไกล
จังหวะนี้
เขี่ยใกล้เขี่ยไกลขึ้นมา
ป้ง
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ได้ออกแล้ว พี่เหมือนตีมันเสร็จโอ้ย
อะไรครับ
เคลียร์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  พี่หมอนเคลียร์เลยป่ะล่ะออกไป
เชตอนนี้ครับ พี่หมอนเล่นด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ
ให้ตู้ไปอยู่ฝั่งนั้นเถอะอย่าเขา
ไม่ไม่ไม่
เอาเถอะเดี๋ยวพี่ลำพูก็ไม่ไหว
ไม่ ไม่
ขนาดแกล้งใกล้อย่างเงี้ยพี่เป็นขนาดใกล้อย่างเงี้ยพี่หมดไม่ได้
ไม่เข้า
เข้าเข้า
เข้า เข้า
เข้า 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 เข้าเต็มเต็มๆไม่ค่อยมัน
แต่ข้าดูขอดู replay นะ
ฮะ
สูง
มี replay นะ
โต๊ะ
เดี๋ยวก่อน
พี่เปิ้ลมีจะจับเปล่า
เห็นได้จากครับ
ดู replay ดิโอ๊ย
นี่สามต่อสามแล้วนะครับ
พี่มอนล่ะ ไป พี่แบบเขาโก้เกินพี่หมดเขาเล่นจริง เดี๋ยวให้ออโต้ไปเป็นกู
นี่น้องหม่อนเลี้ยงมา น้องหม่อนจะ โอ้เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วทำท่าเท่หน่อยเออ
เย้สี่ต่อสามได้จริงแล้วมาพี่มันตัวหลังกูดิ
เรียบร้อยครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ อุ้ย
โกยังไม่อยู่ที่เลย
เรียบร้อยเข้าฮะ
พี่มอน
ประชาธิปไตย
ตอนนี้อีกคะแนนเดียวคือจบแล้วนะครับ
เข้าบ้านได้แล้วเข้าบ้านได้
เอาอะไร
ใครสี่ใครสี่ก่อนถือว่าชนะครับ
ให้พี่บอลให้พี่มอน
ตอนนี้เท่าไหร่สามสามใช่ไหม
ตอนนี้สามสามครับ
ให้พี่มอน
ตอนนี้ทุกคนสามสามเหลือแค่แนนเดียวพี่หมอนอย่าเล่นดี
ให้พี่มอน ไม่เล่น
ฮะอย่าดิไม่นับนะ
นับ นับ
พี่หมอนไม่เล่น
เอาก็คุณอยากมีคนเดียวเองอะ
เอ้าเดี๋ยว ไม่เข้า
เข้ามา
ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เข้าเข้า
ไม่เข้า
ไม่ได้มันโดนอย่างนี้
อะไรมันเข้า
นี่มันโดนอย่างนี้
มันไม่เข้า
เข้า
เข้า
เข้า เข้าเอาตัวดีมาก
เข้า ไม่เข้า
เข้า เข้า
ไม่เข้า
เห็นแต่จ่าสโลว์กล้องให้ดูกูเด็ดไม่มีเครื่องสโลว์
เกียร์เกียร์ไม่เข้า
ไม่เข้า
เช็ค VAR เช็ค VAR
ชนะแล้ว
มอนเช็ค VAR
เพราะว่า
ก็เห็นกับตาเนี่ยว่าดี
เพราะว่าคะแนนเดียวชนะ
เช็ค VAR
ชนะแล้วชนะแล้ว คะแนนเดียวชนะที่เพิ่งบอก
ไปเรียบร้อยไอ้กากเขาเขาเขาขี้โม้นะครับเขาจริงๆเขาไม่ได้ชนะ.